Croquette มันฝรั่งรูปไก่ ไม่ใช่แค่น่ารักอย่างเดียวนะ ยังมีชีสยืดๆเยิ้มๆด้วย เราจะเริ่มจากการหั่นมันฝรั่งให้เป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เอาไปต้มจนน้องเขาสุก ใช้ที่บดมันบดค่อยๆบดให้น้องเขาละเอียดนะทุกคน แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบ เกลือแล้วก็เนย ขั้นตอนเนี้ยต้องทำตอนที่มันฝรั่งยังร้อนอยู่ เนยจะได้ละลาย เนื้อของมันฝรั่งที่ได้ก็จะเนียนประมาณนี้ เติมแฮมลงไปนิดนึง เวลากินจะได้มี texture พอตัวส่วนผสมของเราเย็นลงก็เอามาปั้นนะทุกคนการ์ตูนจะใส่มอสซาเรลล่าชีสลงไปตรงกลาง เวลาทอดเสร็จแล้วน้องเขาจะได้ยืดๆ ปั้นเป็นทรงรูปไข่แล้วก็ค่อยๆ มาเติมปีกเนี่ยประมาณเนี้ยก็คือใช้ได้ ก่อนจะเอาลงไปทอด เราจะชุบแป้งสาลีอเนกประสงค์ไข่ไก่ แล้วก็ตามด้วยเกล็ดขนมปังแบบป่นละเอียด เพื่อให้มือเราไม่เลอะเทอะ เราก็จะเสียบตัวไม้ไว้ก่อน ส่วนน้ำมันที่ใช้ทอดก็ต้องเป็นน้ำมันรำข้าวจากคิง เพราะว่าเขาไม่มีทั้งคอเลสเตอรอลแล้วก็ไม่มีไขมันทรานส์สามารถกินของทอดได้อย่างสบายใจ ทอดจนน้องเขาเหลืองกรอบแล้วก็เอาขึ้นมาแต่งหน้ากันการ์ตูนจะใช้เป็นลูกตาที่ตำจากน้ำตาล แล้วก็ตัวขาของไก่อะก็จะทำจากชีสน่ารักด้วยอร่อยด้วยไปทำกัน